ช่วงต่อไปนะครับผมคือช่วงส่องกะสวยนะครับผมวันนี้เป็นทีของวง Girl Group วงหนึ่งนะครับผมที่มีชื่อว่า PIXXIE ครับผม PIXXIE เป็นวง Girl Group สามคนนะครับผมเริ่มที่คนแรกเลยแล้วกันก็คือชื่อว่ามาเบลครับ
ครับผม ครับ
อายุยี่สิบสี่ปีอายุเท่ากับผมเลยครับผม
อืม <chuckles> สวัสดีครับผม หมอณรงค์นะครับ อ่า ซินแสพีค
อ๋อ
<chuckles> โอเค คนนี้หน้าสามเหลี่ยมหัวคว่ำ ธาตุไม้นะฮะ
ครับผม
ธาตุไม้ก็คือเขาเหมาะกับการเป็นศิลปินดารานักแสดงครับ
อาครับ
คนธาตุไม้มันดูดีมีเสน่ห์ครับ เพราะว่าเป็นสามเหลี่ยมหัวคว่ำครับ
อา ครับผม
ก็เรียกว่า อ่า หน้า V shape
อืมครับ
อ่าจุดแรกเลยนะครับ โครงหน้าเขา อ่า คิ้วเขาบางๆแบบผู้หญิงนะครับ แล้วก็ยาวครอบหางตานะ ยาวครอบหางตาใช้ได้เลยครับ เขาก็เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีนะครับ คนนี้นะครับ อ่า หน้าผากเขาก็เปิดดี คราวนี้จริงๆหน้าผากเขาก็สูงแล้วก็กว้างนะฮะ เขาเป็นคนมีสติปัญญาดีนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่เขาเอาผมมาบังๆนี่ในทางโหงวเฮ้งเขาก็จะไม่ค่อยชอบกัน อ่าเอาผมหน้าม้ามาบังนิดๆอย่างเงี้ยฮะ
อาครับ
ไม่ดี เพราะว่ามันปิดบังฟ้า
อืมครับผม
ปิดบังอ่า ความสง่าผ่าเผย
ครับ
ถ้าต้องการความสง่าผ่าเผย connection ดีๆ ก็เปิด เปิดหน้าผากดีกว่าครับผม อย่าเอาผมมาปิด
อืม ครับ
ครับ อา
อืม
ลองดู อ่า เรื่องของตากับคิ้วเขาครับ หางตาหางคิ้วเขายกขึ้น ก็แปลว่าเขาเป็นคนที่ตัดสินใจดี อ่า แล้วก็ฉลาด
อืมครับผม
ใช่ ถ้าเกิดหางตาเขาตก อย่างนี้ไม่ดีครับ หางตาเขาตก อ่า มันจะ อ่า เป็นคนที่ตัดสินใจไม่ดี
ครับ
อ่า หางคิ้วตกก็ อ่า ตัดสินใจไม่ดีเหมือนกัน แล้วก็ไม่ฉลาดหลักแหลม
ครับผม
ใช่ จมูกเขาก็เป็นสันดี
อืมครับ
แล้วก็ปลายจมูกเขามีหยดน้ำด้วย เขาก็หาเงินเก่งอะฮะ
อืมครับ
<chuckles> เขาหาเงินเก่ง ผมดูแวบๆ เหมือนปีกจมูกเขาจะบางๆ เหมือนกัน
อืมครับ
อ่า ปีกจมูกบางๆ เหมือนเขาจะเป็นคนใช้เงินเก่งนะครับ อาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่
อืม
ปากเขาสวยได้รูปนะฮะ ก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีการฉีดฟิลเลอร์มา
อืมครับผม
นะครับ มันก็สวยได้รูปอะนะ ก็คือแบบมีการแทรกแซงลงไปแล้วนะครับผม
ครับ อืมครับผม
อ่า เขาก็เจรจาเก่งแหละครับ แล้วก็เป็นที่ คนเห็นคนก็รักอะ เพราะว่า อ่า คือตรงเขามีขอบปากอะ เวลาเขาเจรจาอะไรเขามักจะเจรจาสำเร็จ
ครับ
แล้วก็ติ่งตรงกลางปากบนเขาอะ เขามีจะงอยนกแก้วออกมาเนี่ย
อืมครับผม
เขา เขาพูดจาดีครับ
ปากแบบนี้นี่สามารถฉีดให้คล้าย
ครับ
ๆ แบบนี้ได้ไหมครับ?
สบายมากครับ เดี๋ยวนี้ฉีดปากนี่แทบจะทำได้เกือบทุกทรงครับ
อ๋อ ครับผม
ครับมีข้อยกเว้นบางอย่างที่แบบอาจจะทำทรงแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้
ครับ
นะครับ ก็มีข้อยกเว้นไม่เยอะครับ ส่วนใหญ่ถ้าถึงมือหมอเรื่องปากนี่เป็นสิ่งที่ควบคุมได้ค่อนข้างมากครับ
อืม
ครับ ใช้ฟิลเลอร์นะครับ
ครับผม
ครับ การผ่าตัดก็มีผลครับผม
โอเค ครับผม โอเคครับผม
อืม
สำหรับวันนี้
ดีครับ ภาพโดยรวมก็ เอ่อ ผ่านเลยนะครับ คน คนเนี้ยครับ ยัง ยังหาข้อติเขาไม่เจอครับผม
อืมครับผม
คือบางทีอะไม่ใช่ว่าต้องสวยมากแล้วจะโหงวเฮ้งดีนะครับ ถ้าในแง่ของโหงวเฮ้งเนี่ยก็ ผมก็ยังหาข้อติเขาไม่ค่อยเจอ